ไปครับผู้ชม ลุยกัน อยู่ข้างในครับผมต่ำๆครับสวัสดีครับผมวันที่สิบเก้าครับผมสิบเก้าตุลา ตามผึ้งกินดอกข้าวโพดครับผม ลมแรงครับดูยากมากเลย แล้วก็ออกหากินน้อยมากเลยครับผม เห็นอยู่สองสามตัวครับเดี๋ยวรอลุ้นกัน โอเคครับผม ลมแรงมากเลยครับผม นี่ก็ประมาณสิบโมงกว่าแล้ว ผึ้งออกหากินสายครับ เห็นอยู่สองสามตัวเอง จ้องดู โอเคครับผม เดี๋ยวรอลุ้นกัน โอ้ยตามตั้งนานครับผู้ชม เจอผึ้งใหม่ ผึ้งผึ้งลงครับผม นี่ครับ จับกันเป็นก้อนอยู่เลย โอ้ โอเคครับถึงว่าออกหากินน้อย ไม่ไกลรังครับผมประมาณห้าร้อยเมตร โอเคครับไปต่อครับผม เสียเวลาไปหน่อย จะเที่ยงอยู่แล้วไปครับ ครับผู้ชม วันที่สิบเก้าครับผม ตามรังที่สอง ตามจากดอก อ่าตุ้มหูครับผม สวยอยู่ครับผม ตามที่ค้างไว้เมื่อวานเมื่อวานเย็นที่ว่าเจอต่อครับผม ไม่ได้ตาม วันนี้ก็เลยมามุดดูครับผม วันนี้ก็เลยมาขอมุดดูหน่อยเดี๋ยวซูมให้ดูครับนี่ครับผม ย้อนแสงหน่อยนะครับ นี่ครับผม ใช้ได้เลยครับผมลุ้นน้ำกัน โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตไปทำครบครับ ไปครับผู้ชม ลุยกัน อยู่ข้างในครับผมต่ำๆลุยกันครับ จุดครบก่อนครับผม จุดครบก่อนเข้าครับ อ่า อืม น่าจะติดแล้วครับผม ไป ลุยเลยครับผม นี่ครับ สวยเลย โอ้โหอยู่จนแก่ โอ้ ครับผม พอได้น้ำอยู่นิดหน่อย โอ้ยอยู่จนแก่ ตั้งกล้องครับ โอเคครับผม อืมก็กลับแล้ว น้ำมีไหมอ่ะโอ้โห น้ำฝ่อผู้ชม มีผึ้งครับ อ๋อ ตามตั้งนาน อ๋อ ไปครับผู้ชมขอบคุณครับที่รับชมทุกท่านครับผมขอบคุณครับ ครับ นี่คือทางที่ผมแบกมา สุดยอด นู่นครับผม แบกเข้าไปข้างในนี่ก็รกครับ เสียวงูมากเลย โอ้สุดยอด ไม่ได้อะไรเลย ไปครับกลับครับผู้ชม ไปหาต่อที่ใหม่เผื่อฟุก นี่ก็บ่ายโมงกว่าแล้ว โอเคครับผม โอ้โห ไปครับ โอ้โห รกมาก ดูครับผม รกสุดๆครับผม ลก เนี่ยครับรอยผมแหวก เป็นทางเลยทำความสะอาดให้เขาด้วย ไปครับผม ถึงทางถนนละถึงรถละ โอ้โหเหนื่อย นี่ครับผม ไปครับ ครับผม ขีดรังครับรังไม่ค่อยโต พอได้ครับผมดูน้ำ ครับผมน้ำสวยเลย โอเคครับผม ขอครับโอเคครับตั้งกล้อง ขอครับผม นี่ครับ ขอครับผม น้ำสวยครับผม ครับผม ลีลาไม่ได้ ข้างล่างค่อนข้างรังร้อยกว่าตัวครับ ถุงค่อนข้างใหญ่ ขอครับผม ต่อครับ ต่อ พอได้สะสมไปครับผม กวนไม่ได้ครับ โอเคครับผม พอได้สะสม ต่อครับผม ขอบคุณครับผมทุกท่านที่รับชมครับผมขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม ครับผม สรุปครับผู้ชม สองรังวันนี้เจอสามรังรังหนึ่งก็อ่อนเกินไป รังนี้ก็ ไม่โตครับผมแต่ได้น้ำอยู่เขาได้สะสมไปครับผม นี่ครับขอตัวอ่อนนะครับสวยๆแล้วก็รังนี่ก็ รอบสองครับผม แต่น้ำไม่มีน้ำฝ่อครับ อยู่ข้างล่าง ขอบคุณทุกท่านครับผมที่รับชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม ขอบคุณครับ นี่ก็บ่ายสองฝ่าแล้วหิวข้าวแล้วครับผมขออนุญาตกลับบ้านก่อน หาไม่ไกลครับผมลมแรง นี่ครับดู ลมแรงมากเลยครับผม ป่าก็รก เมื่อกี้เข้าไปเอาตรงนี้ครับผม ลุยเข้าไป เห็นตัวกินน้ำครับผมไม่ได้ถ่ายเห็นบินไปก็เห็นกินตัวเดียวด้วย ไม่ได้ถ่าย เห็นบินเข้าไปก็เลยยังไม่ได้รู้จุดหรอกก็เลยเข้ามุดเข้าไปดู โอเคครับผม ขอบคุณครับโอเคครับผม กลับครับผมขอบคุณทุกท่านครับผมที่รับชม ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ